เก็บบลูเบอร์รี่กันค่ะ วันที่ 3 แล้วที่เรามาเก็บบลูเบอร์รี่ ลักษณะของบลูเบอร์รี่ก็แบบนี้ เราก็เก็บเอาแบบนี้ ต้นบลูเบอร์รี่ค่ะ เราเก็บเอาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มาเทใส่ถังไว้ วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วที่เรามาเก็บบลูเบอร์รี่กัน ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะที่เรามาเก็บบลูเบอร์รี่ มาดูป่าบลูเบอร์รี่กัน บลูเบอร์รี่ดกมากสำหรับปี 2002 วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ที่เราเข้าป่ามาเก็บบลูเบอร์รี่ เราให้ดูป่าบลูเบอร์รี่ก่อนนะ วันนี้โชคดีมากมาเจอป่าบลูเบอร์รี่ ทั้งป่าเลยดกแบบนี้ ทั้งป่าเลย วันนี้เป็นวันที่เราโชคดีมากๆเลย เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เราหารายได้กันนะ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เราหาเงินกัน นี่ต้นบลูเบอร์รี่เราก็เก็บเอาแบบนี้เลย เก็บเอาแบบนี้เลยค่ะ นี่ ตักเอาแบบนี้ แต่ว่าเราต้องถ่ายคลิปคนนึงแล้วก็ตักคนนึงนะ มันถึงจะเห็นชัดเจน แต่ว่าตอนนี้เราให้ดูบลูเบอร์รี่กันก่อน แล้วเราก็จะเก็บให้ดูนะ ดู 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 ดูป่าบลูเบอร์รี่ ดกจริงๆ วันนี้เราโชคดีมากเลย เรามาเจอป่าแบบนี้ มันดกมากๆเลย เราเก็บทั้งวันน่ะ เราได้ 10 กว่าถังแน่นอน เราได้วันละ 10 กว่าถัง 10 กว่าถังเลยนะ นี่ วิธีเก็บบลูเบอร์รี่ที่ถูกต้องเนี่ย เราต้องเก็บแบบนี้ เราต้องค่อยๆตักเอา ทีละ 4 ลูก 5 ลูก ค่อยๆตักเอา บลูเบอร์รี่จะได้ไม่แตก แล้วเราก็จะได้บลูเบอร์รี่ที่สวยงาม ถ้าเจอป่าดีๆ เจอป่าดกๆ วันหนึ่งเราเก็บได้ 15 ถัง วันหนึ่งเราเก็บได้ 20 ถัง มันเป็นเงินดีมากๆเลยนะ เราขายที่ถังละ 1,800 บาท ถ้าได้ 10 ถัง เราก็ได้ 18,000 บาท ต่อวันนะ แล้วแต่เราจะทำได้ ถ้าเราได้ 20 ถัง เราก็ได้ตั้ง 30,000 กว่าบาท ถ้าป่าบลูเบอร์รี่ดกๆ แล้วก็เก็บได้เร็ว เราได้เยอะ เราก็ได้เงินเยอะเหมือนกัน สำหรับการเก็บบลูเบอร์รี่ แล้วแต่เราจะเก็บได้เร็ว แล้วแต่เราจะเก็บได้เยอะนะ ก็แล้วแต่เราจะเจอป่าเหมือนกัน ถ้าเราเจอป่าดกๆ เราก็เก็บได้เร็ว แต่ที่แน่ๆ วันหนึ่งเราไม่ต่ำกว่า 10 กว่าถังแน่นอน วันหนึ่งขั้นต่ำเราจะได้อยู่ประมาณ 14 ถัง 15 ถังต่อการขาย นี่เรามาดูป่ากัน นี่นะ เรามาดูป่าบลูเบอร์รี่กัน มันดกจริงๆ ดกมากเลย วันหนึ่งถ้าเราได้ขาย 10 ถังนี้เราก็ได้เงิน 18,000 บาทแล้วนะ ถ้าเราได้ขาย 14 ถังเราก็ได้ 25,000 กว่าบาทแล้วนะ เพราะว่าเราขายถังละ 1,800 บาท สำหรับการเก็บบลูเบอร์รี่ ถือว่าเป็นอาชีพที่เหนื่อยแล้วก็อาชีพที่ลำบาก แต่ว่าก็เป็นอาชีพที่เงินดีเหมือนกัน ถ้าเราคิดดีๆแล้ว เราจะไปทำงานอะไร จะไปทำอาชีพอะไรที่เราได้เงินวันหนึ่ง 20,000 ถึง 30,000 บาท โดยที่เราเองก็ไม่ต้องมานั่งหักภาษี การเก็บบลูเบอร์รี่ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะที่รายได้ดีมากๆเลย ยิ่งเจอป่าดกๆแบบนี้น่ะ ยิ่งเก็บได้เร็ว แล้วก็ถ้าเราขายสดๆนะ เราขายวันต่อวันเนี่ย เราเก็บไปเราก็ไปทำความสะอาดขายเลยนะ ลูกค้าติดใจ เรามีออเดอร์ทุกปี เรามีคนสั่งเราทุกปี มีแต่ว่าเราจะทำให้ไม่ทันแค่นั้นเอง เก็บไปน่ะ ไม่มีหรอกว่าไม่ได้ขาย อยู่ที่ว่าเราจะเก็บได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเราเก็บได้มากเราก็ได้มาก ถ้าเราเก็บได้เยอะเราก็ได้เยอะ แต่ที่แน่ๆของเราวันหนึ่งไม่ต่ำไปกว่า 10 ถังที่เราได้ขายต่อวัน ค่าเฉลี่ย 10 ถังก็ 18,000 บาท นี่คือขั้นต่ำนะ ที่เราได้ต่อวัน เพราะว่าบลูเบอร์รี่มันดกมากเลย เนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละ บลูเบอร์รี่มันดกมากๆเลย เรานี่มาตักเอาตักเอาแป๊บเดียวนะ เราได้ 10 ถัง แป๊บเดียวเราได้ 10 ถัง เราก็กลับบ้านไปทำความสะอาดขาย ไปแยกขยะออก ทำความสะอาดขาย มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย เพราะว่าบลูเบอร์รี่มันดก เราก็มาตักเอาแบบนี้แหละ มาตักเอา มาตักเอา แป๊บเดียวเราได้10ถัง เรากลับบ้านไปคลีนขาย ไปทำความสะอาดขาย ถ้าเราทำได้เยอะเราก็ได้เยอะ ถ้าเราทำได้น้อยเราก็ได้น้อย แต่ที่แน่ๆวันหนึ่งไม่ต่ำไปกว่า10ถังที่เราทำได้ 10ถังก็ 18,000 บาทแล้วนะ ถ้าได้20ถังเราก็ได้ 30,000 กว่าบาท นี่เป็นรายได้จากการเก็บบลูเบอร์รี่ ที่เราเล่าให้ฟัง มันหมายถึงว่ามันเป็นอาชีพที่น่าทำ มันเป็นอาชีพที่เงินดี มันเป็นอาชีพที่น่าทำ มันก็เหนื่อยแหละ มันก็ลำบากแหละ ไม่ใช่ว่าไม่ลำบาก แต่ว่าลำบากแล้วมันได้เงินดีขนาดนี้ มันก็ทนได้นะ สำหรับคนอื่นเราไม่รู้นะ แต่สำหรับเราเราก็ทนได้นะ พอทนได้แล้วมันได้ตังค์ เราทำได้แล้วเราก็ได้ตังค์ เห็นเงินวันละ 20,000 ถึง 30,000 บาท โดยที่ว่าเราเองเราแค่ออกแรงมาเก็บเอาแค่นั้นเอง เราก็ได้ตังค์ประมาณนี้ มันก็เป็นรายได้ดีสำหรับเรานะ เราคิดอย่างนั้น เราว่ามันเป็นรายได้ดี ก็ยอมทนเหนื่อยนะ ยอมทนลำบากแหละ เพราะว่าทำอาชีพอะไรมันก็ไม่ได้เงินดีเท่าอาชีพนี้ เรามองอย่างนั้นนะ เราคิดอย่างนั้น จะไปค้าขายก็ลงทุนเยอะ จะไปเปิดร้านกิจการก็ลงทุนเยอะ ถ้าเรามาเก็บบลูเบอร์รี่ขาย เรารู้แล้วว่าขั้นต่ำวันหนึ่งเราได้ไม่ต่ำไปกว่า10ถัง 10ถังก็อยู่ที่ 18,000 บาท อันนี้คือขั้นต่ำของเรา ถ้าเราทำได้เยอะเราก็ได้เยอะกว่านั้น วันนี้เราก็ได้ขาย 14 ถังนะ วันนี้เราได้ขาย 14 ถัง